สวัสดีจ้าทุกคน Hey guys นี่นะคะหนิงก็โรงแรมนะคะ ก็ รอรถนะคะ รถที่จะเข้ากรุงเทพเราจะบินเข้ากรุงเทพนะคะ นี่โรงแรมจ้า
นี่จ้ารอแท็กซี่มารับนะคะ รอแท็กซี่มารับเพื่อที่จะไปสนามบินนะคะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ พวกหนิงก็นั่งรอรถแท็กซี่มารับนะคะ พวกหนิงก็จะบินจากภูเก็ตไปกรุงเทพนะคะ นี่จ้าก็ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็ จะบิน จากภูเก็ตไปกรุงเทพแล้วก็จะบินจากกรุงเทพไปฟินแลนด์นะคะ คือพวกหนิงก็จะกลับแล้วนะคะ นี่จ้าภูเก็ต ภูเก็ต airport นะคะ นี่จ้านี่หนิงก็ ช่วงรอเครื่องนะคะ ช่วงรอเครื่องเดี๋ยวหนิงก็จะพาไปนั่งรอใน ห้องเลาส์นะคะ ห้องเลาส์ เป็นที่รับรองแขกนะคะ สำหรับคนที่ นั่งรอเครื่องนะคะ ที่นั่งรอเครื่องนะคะ รอเครื่องออกนะคะ เดี๋ยวหนิงพาไปจ้า นี่จ้าหนิงก็จะมา Royal Orchid Lounge นะคะ นี่จ้า ตรงนี้ก็ จะสามารถใช้บัตรพิเศษได้นะคะ คือบัตรต่างๆที่อยู่ในรูปนี้นะคะ นี่จ้าก็คือ เราก็จะใช้บัตร กับ ตั๋วเครื่องบินนะคะ เช็คอินเข้าไปนะคะ นี่จ้า นี่เดี๋ยวหนิงจะพาเข้าไปนะคะ นี่นะคะห้องรับรองนะคะ ห้องนั่งรอเครื่องห้องรับรองก็ จะประมาณนี้นะคะ แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ความแบบว่า สไตล์อะไรอย่างเงี้ย แต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่แต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็ ไอ้นี่นะคะ ก็จะมีอาหารให้เรากินนะคะ นี่จ้า บรรยากาศโดยรวมนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาเดินดูก่อนนะคะ นี่จ้า บรรยากาศโดยรวมก็จะมีอาหารเครื่องดื่มให้เรากินฟรีนะคะ ก็จะมีพวกไวน์พวก อะไรให้เรากินฟรีหมดเลยนะคะ ตรงนี้ นี่จ้า ตรงนี้ก็เป็น ที่รับรอง นี่นะคะ แล้วแต่เราจะนั่งเลยจ้ะนี่อาหารในตู้ก็คือ เลือกกินได้เลยนะคะ จะกินได้แค่ไหนก็กินได้เต็มที่เลยนะคะ ไม่มีอั้นนะคะ นี่จ้าก็จะเป็นขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ อาหารก็มีนะคะ อาหารก็สั่งได้นะคะ เรา จะมีแม่ครัวให้เราสั่งนะคะ นี่จ้าก็จะมีผลไม้มีอะไรถ้วยเล็ก ๆนะคะ ก็คือน่ารักนะคะ นี่จ้าพวก น้ำต่างๆนะคะ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นที่ให้เราสั่งอาหารนะคะ ชากาแฟมีหมดนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะคะ ก็คือตอนนี้มีหนิงคนเดียวนะคะ นี่จ้า หนิงก็ กินปาท่องโก๋กินชา หนิงจะกินอาหารว่างนะคะ เพราะว่า หนิงอิ่มมาแล้วนะคะ หนิงก็เลยเลือกกินแต่อาหารว่างนะคะ นี่จ้า ก็คือ นี่นะคะ คือข้างในก็จะมีเพลงนะคะ หนิงก็ปิดเสียงเพลงไว้นะคะ นี่จ้า นี่เขาก็จะมีที่ชาร์จแบตมีอะไรให้เราหมดเลยนะคะ คือห้องรับรองแขกห้องรับรองคนรอขึ้นเครื่องนะคะ เขาจะมีที่ชาร์จแบตแบตเตอรี่อะไรคือมีให้เราหมดนะคะ เพราะว่า เราก็นั่งรอนะคะ นั่งรอสบายๆก่อนขึ้นเครื่องนะคะ นี่จ้าได้เวลาเครื่องจะออกแล้วนะคะ นี่จ้าหนิงก็ จะบินกลับไปที่กรุงเทพนะคะ หนิงก็จะไปพัก ที่โรงแรมในกรุงเทพคืนหนึ่งนะคะ ตอนเช้าพวกหนิงก็จะบินกลับฟินแลนด์นะคะ บินออกจากภูเก็ตนะคะ นี่จ้า นี่ก็คือ เราก็ออกจากภูเก็ตนะคะ นี่บรรยากาศภูเก็ตก็จะมีทะเลสวยมากนะคะ นี่จะทะเลต่างๆนะคะ คือสวยนะคะ นี่ เขาบอกว่าวิวขาลงนะคะ จะสวยภูเก็ต แต่ว่ารอบนี้พวกหนิง ไม่ได้บินมาลงภูเก็ตนะคะ คือหนิงบินไปลงกระบี่นะคะ แล้วหนิงก็มาภูเก็ตด้วยเรือนะคะ แล้วหนิงก็กลับกรุงเทพด้วย เครื่องบินภูเก็ตกระบี่นะคะภูเก็ตกรุงเทพนะคะ นี่จ้าบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วิวมุมสูงก็จะสวยนะคะ จะมีเมฆลอยผ่านนะคะ นี่เกาะต่างๆนะคะ นี่บรรยากาศ วิวมุมสูงนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็ จะมาสนามบินสุวรรณภูมินะคะ บินมาสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ จะมีรถแท็กซี่ของโรงแรมมารับนะคะ ก็จะมีรถแท็กซี่ของโรงแรมมารับ แล้วเราก็จะค้างที่นั่นหนึ่งคืน ตอนเช้าเราก็จะออกบิน กลับมาฟินแลนด์แต่เช้าเลยนะคะ นี่จ้า ก็จะสวยนะคะ นู้นนะคะ หมู่เกาะต่างๆนะคะ แถบนู้นมองไปไกลๆนู่นนะคะ ก็คือสวยมากนะคะ นี่จ้า นี่ ก็ถ่ายวิดีโอ บนเครื่องนะคะ มันก็จะแบบว่า เป็นเงากระจกอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า เครื่องบินก็ทะยานขึ้นท้องฟ้า ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มุดเมฆขึ้นไปนะคะ นี่ มุดขึ้นไป มุดขึ้นไป มุดขึ้นไปนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ บินภายในประเทศนะก็คือจะใช้เวลาไม่นานนะคะ นี่ เมฆก็จะสวยนะคะ บรรยากาศเมฆคือสวยมากนะคะ นี่จ้ะ นี่ก็จะบิน มุด เมฆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ระดับที่แบบว่า ไอ้นี่นะคะ เขาก็ได้ระดับที่สามารถบินได้นะคะ นี่จ้ามุดเมฆขึ้นไปก็จะเห็นเมฆสวยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้างบนก็จะสวยนะคะ สวยไปอีกแบบนะคะสำหรับหนิงหนิงก็ชอบนะคะ นั่งดูบนเครื่องบินนะคะ ดูวิวนะคะ ก็คือจะสวยนะคะ นี่จ้าจะถึงสุวรรณภูมิแล้วจ้า นี่ก็คือ ขาลงนะคะ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เครื่องก็จะลงเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือกรุงเทพเรานะคะ นี่จ้าเดี๋ยวนิ้งจะ พาดูนะคะว่า พอถึงสุวรรณภูมิแล้วก็ หนิงจะพาไปดูโรงแรมนะคะ โรงแรมที่พัก พักแค่คืนเดียวนะคะ เราก็จะพัก นอนแล้วเราก็จะบินมาฟินแลนด์นะคะ วันต่อมา นี่จ้าก็คือเครื่องลงแล้วนะคะ เครื่องก็ลงมานะคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ นี่จ้า เครื่องลงแล้วนะคะ เราก็รอนะคะ รอให้เครื่อง ไปจอดนะคะ พวกหนิงก็มาถึงตอนค่ำนะคะ พวกหนิงบิน flight ประมาณ5 โมงเย็น4 โมง5 โมงเย็นประมาณนี้นะคะ หนิงก็ ไอ้นี่นะคะ แล้วทีนี้มันก็จะมาถึงกรุงเทพค่ำนะคะ นี่จ้ะ จะถึงกรุงเทพช่วงค่ำก็พอดีนะคะ นอนคืนหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าก็ จะออกจากกรุงเทพ แต่เช้านะคะ นี่จ้าเครื่องก็ มาถึงแล้วจ้ารอเครื่องไปจอดนะคะ นี่จ้าสนามบินสุวรรณภูมิก็คือสนามบินใหญ่นะคะ สนามบินใหญ่เลยนะคะสุวรรณภูมินี่จ้า รอรอรอนะคะรอเครื่องเข้าไปจอด กับที่นะคะ นี่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะสวยนะคะ นี่เย็นๆมาก็จะมีไฟนะคะ ไฟประดับก็จะสวย สวยไปอีกแบบนะคะ นี่เครื่องบินก็จะไอ้นี่นะคะ ก็จะไปเรื่อยๆตามรันเวย์ของเขานะคะ เขาก็จะไปจอดตรงที่ของเขานะคะ นี่ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ นี่จ้า ใกล้จะถึงแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นก็สวยไปอีกแบบนะคะ นี่จ้าสวย นี่จ้า สนามบินสุวรรณภูมิก็สวยนะคะ ตอนเย็นก็สวยไปอีกแบบ ตอนมีไฟกลางคืนก็สวยไปอีกแบบนะคะ นี่ก็จะมาถึงที่จอดเครื่องบินแล้วนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็มาถึงห้องแล้วนะคะ ห้องในกรุงเทพนะคะ พวกหนิงก็จะพักอยู่ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากสนามบินนะคะ นี่จ้าโรงแรมใกล้ๆสนามบินนะคะ เพราะว่าพวกหนิงก็จะบินตอนเช้านะคะ ก็คือมาพักโรงแรมที่ใกล้สนามบินที่สุด
นี่นะคะเราก็จะพักโรงแรมที่นี่นะคะ คืนนี้นะคะ บรรยากาศในห้องก็ประมาณนี้นะคะ นี่จ้าเราก็จะอยู่คืนนึงนะคะ กระเป๋าก็เปิดไม่มากนะคะ แค่เปิดแค่พอได้ใช้คืนเดียวนะคะ เพราะว่าเราต้องเก็บอีกนะคะ ตอนเช้า นี่จ้าห้องน้ำก็ประมาณนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าระเบียงห้องนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะข้างล่าง นี่จ้าโรงแรมในกรุงเทพนะคะ ใกล้ๆสนามบินนะคะ นี่จ้าก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นนะคะ นี่จ้าก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ นี่ เดี๋ยวสามีจะไปว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ นี่จ้าเราก็จะไปว่ายน้ำนะคะ ไปว่ายน้ำแล้วก็จะไปหาอาหารกินนะคะ แล้วก็จะมานอนนะคะ นี่จ้าเราก็จะไปสระว่ายน้ำกันนะคะ ซึ่งหนิงเองหนิงก็ไม่ว่ายนะคะ เพราะว่าหนิงขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรนะคะ สามีแกร้อนนะคะ นี่จ้าเราก็จะไปว่ายน้ำกัน เดี๋ยวหนิงจะไปถ่ายบรรยากาศสระว่ายน้ำให้ดูนะคะ ตอนนี้สระว่ายน้ำยังไม่ปิดนะคะ ก็คือสามารถไปว่ายน้ำได้นะคะ โรงแรมนี้คือสระว่ายน้ำเขายังไม่ได้ปิดนะคะ นี่จ้าสระว่ายน้ำนะคะ ที่เราเห็นข้างบนนะคะ แล้วก็มาข้างล่างนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ นี่จ้าสามีก็ว่ายน้ำไปนะคะ ร้อนนะคะ นี่นะคะคืออากาศร้อนมากนะคะ ก็ว่ายน้ำนะคะ ก็จะได้คลายร้อนนะคะ นี่จ้า ข้างบนนู่นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ของอีกฝั่งนะคะ นี่จ้าบรรยากาศ นี่นะคะ พรุ่งนี้ก็เตรียมบินกลับฟินแลนด์แล้วจ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟินแลนด์นะคะ นี่เดี๋ยว Ning จะถ่ายให้ดูบรรยากาศฟินแลนด์กับบรรยากาศเมืองไทย